คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้ คือจะบอกว่า ขำก็ไม่ได้อีกต้องบอกว่าเห็นใจหรือจะยังไงดีหนึ่งในล้านไม่ได้ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้
สุดยอดคนดวงดีแห่งปี แต่ว่าปีนี้มันเพิ่งเริ่มมาไม่กี่เดือน เอาไปก่อนมอบไปก่อน
มอบไปก่อน คือผู้ชายคนนี้เขาจอดรถขี่จากรถจักรยานยนต์มาจอดติดไฟแดงใส่หมวกกันน็อกด้วยนะ
ครับ
มันมีผึ้งคุณผู้ชม มันบินเข้ามา แล้วมันก็บินเข้าไปในหมวกกันน็อก ไปต่อยปากเขา
ขนาดหมวกกันน็อกมันก็แคบอยู่เนี่ยยังจะบินเข้าไปเหรอ
ใส่หมวกกันน็อกแล้ว บินลอดเข้าไป
คราวนี้พอเข้าแล้วมันจะออกยังไงอีก
มันต่อยเลยต่อยปากจนปากเนี่ยเหมือนกับไปฉีดฟิลเลอร์มาไปดูภาพกันหน่อยค่ะ
เป็นเหตุการณ์ระหว่างกำลังไปทำงานครับ ตอนนั้นจอดติดไฟแดงอยู่
เนี่ยคุณผู้ชมใครที่เคยโดนผึ้งต่อยเนี่ยต้องบอกว่ามันธรรมดามากนะคะแต่ถ้าเจอแบบนี้เนี่ยอุ๊ย
แล้วเปิดกระจกหมวกกันน็อกขึ้น อยู่ๆก็ได้ยินเสียงแมลงบินเข้ามา แล้วก็โดนต่อยเข้าที่ปาก
อ๋อต้องขึ้นเป็นภาพกราฟิก
จังหวะนั้นคือเจ็บจี๊ดมาก
ภาพกราฟิกที่เขาเอามาขึ้นนี่ใช่น้องจิ๊บหรือเปล่า ไม่น่าใช่นะ
น่าจะเป็นน้องคนที่โดนหรือเปล่าหรือยังไง
หน้าใครเอ่ย
อ้าวเขาก็เล่าเรื่องมาเอาเล่าเรื่องให้ฟังหน่อยดวงดีไม่ไหวจริงๆ
เนี่ยสวมหมวกกันน็อกนะขี่รถจักรยานยนต์ถูกกฎจราจรมาอย่างดีเลยแต่ว่าเห็นทีอาจจะไม่ถูกใจผึ้งนะเพราะว่าขณะที่จอดรถติดไฟแดงอยู่เนี่ยอากาศมันร้อน
นี่ชาวบ้านเรียก
อุ้ย
พญาครุฑ
เนี่ยตัวจริงมาแล้วอู้บวมมาก
บวมมากจริงแล้วเขาเอามาลง TikTok เขาเองเนี่ย
เห็นใจนะ
TikTok ทางขวาเนี่ยเหมือนแต่งภาพอะ
ไม่ใช่เอฟเฟกต์ไม่ใช่อะไรคือของจริง
ฟิลเลอร์ขนาดนี้ถ้าเสียตังค์นะคือหมดตัวเหมือนกันนะ
ฉีดเยอะเลยหลายซีซี
หมอไม่ฉีดให้นะอย่างนี้นะ
<laughs> ผึ้งอ่ะผึ้งมันก็พุ่งเข้ามาต่อยที่ปากอย่างจังเลยคุณผู้ชมเขาบอกเขาเจ็บมากเลยตามสภาพที่ได้เห็นเนี่ยนะคือปล่อยเอาไว้เนี่ยยิ่งปล่อยไว้มันก็ยิ่งบวมชาวเน็ตเข้ามาแซวแบบนี้มันคือฟิลเลอร์ปากแบบธรรมชาตินะคะคุณพี่หลายคนก็ส่งกำลังใจ
หลายคนส่งกำลังใจให้นะเดี๋ยวให้ดูผลงานคอนเทนต์ TikTok ของคุณดวงดีให้บอกดวงดีแล้วกันนะ
ดวงดี
อ้าวไปดู TikTok เขากันหน่อย
ค่ะ
เป็นเหตุการณ์ระหว่างกำลังไปทำงานครับ ตอนนั้นจอดติดไฟแดงอยู่ แล้วเปิดกระจกหมวกกันน็อกขึ้น อยู่ๆก็ได้ยินเสียงแมลงบินเข้ามา แล้วก็โดนต่อยเข้าที่ปาก จังหวะนั้นคือเจ็บจี๊ดมากครับ
นี่ เขาเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์มาเปิดยังไงวู้ย สมัยก่อนน่ะเรามีชื่ออะไรนะ QQ
ใคร
อะไร QQ นะ
ใน TikTok กันเหรอ
คุณผู้ชมนึกออกไหมตัวการ์ตูนที่มันคล้ายๆปลาหมึกสักอย่างหนึ่งอ่ะแล้วปากเบิร์นๆอย่างเงี้ย
อะไรอ่ะ
อะไร QQ นะเดี๋ยวพี่ขอนึกก่อนต้องรุ่นเราด้วยนะ
คุณผู้ชมนึกออกส่งข้อความมาหน่อย
หนู คิวทาโร่หนูเกิดไม่ทันหรอกลูกหนูเกิดไม่ทันหรอก
คิวทาโร่ มันได้
พี่น้อยคิวทาโร่หนูเกิดไม่ทันหรอกหนูน่าจะเกิดขึ้นมาพร้อมกับเทเลทับบี้ใช่ไหม
ได้รู้จัก
พี่มัน Gen Y อ้าว
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ